สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยัง พี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับควาญเล็กเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศก็ ตอนเช้าๆนะครับผมวันนี้ก็ รู้สึกว่าอากาศจะร้อนนะครับผม ก็มาปล่อยให้ สาวน้อยดอกคูณนะครับผมกับอ่า สาวสวยนะครับผมสาวสวยตาหวาน สาวแตงโมนะครับผม ก็ปล่อยให้เขาได้เล็มหญ้ากินหญ้าไปด้วยกันนะครับผม บรรยากาศเช้าๆของวันที่สองนะครับ ปล่อยคนเดียวก็จะไม่กินนะครับดอกคูณนะครับผมจะวิ่งทั้งวันนะครับผม ก็จำเป็นต้องมาปล่อยให้กินก่อนนะครับผมให้อยู่ด้วยกันแล้วก็ให้เขาได้กินก่อนนะครับผมค่อย แยก ไป อ่าค่อยแยกนะครับผมแยกไปมัด <laughs> ห่างกันสักประมาณสัก อ่าพอเขาได้เห็นหน้ากันนะครับผม <laughs> ติดกันมากนะครับ อ่าก็มาปล่อยให้เขาได้กินหญ้าก่อนนะครับ ตัวเล็กจะติดตัวใหญ่นะครับ ติดมากเลยครับผม ถ้าไม่ปล่อยนะครับก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับไม่กินหญ้านะครับผม ก็ เลยปล่อยให้มาเลี้ยงด้วยกันก่อนสักพักนะครับ ถ้าไม่กินอาหารนะครับ ติดพี่มากเลย เวลาเข้ามาถึงกันปั๊บก็จะกินนะครับจะนิ่งนะครับ จะเริ่มกินแล้ว อ่ากินกินดอกคูณรีบกินรีบอิ่มแล้วยาเยอะแยะเลย อาหารเยอะแยะเลยกินเลยกินเลย คุณพี่นั้นก็ท้องกลางเลยนะครับผมกินอย่างเดียว <laughs> คุณเล็กคุณน้องนี่ก็วิ่งไปวิ่งมานะครับผม อ่าเริ่มอยากกินแล้วมีเพื่อนนะครับ อ่า ไปพาน้องกินเยอะๆแล้ว แตงโมแตงโมสาวสวยตาหวานพาน้องกินเยอะๆเลย แหมไปลวกลายปากเขาเนาะดอกคูณ กินลูกกิน กินเยอะๆเออนะ ติดกันมากนะครับผม นั่นไปลวกแต่ปากเขานั่นแหละไม่ไรจะอิ่ม กินเลยลูกเร็วดอกคูณ กินหลายๆ เออแตงโมพาน้องกินเยอะๆ กินเยอะๆเลย แตงโมก็ประวัติไม่ธรรมดานะครับผม มาอยู่นี่ก็เปลี่ยนไปมากเลยนะครับผม เขาบอกว่าประวัติก็สองแต้มแล้วนะครับผม มาอยู่กับควาญเล็กก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม ครับ เออกินเยอะๆเลยลูก ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมมีความสุขความเจริญนะครับผมสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ